พี่น้องเอ้ยบัดนี้ เบิ่งปลากันพี่น้องเอ้ยเบิ่งปลาก่อย สุดยอดมาพี่น้องเบิ่งบาทเนี่ย
หลายอีหลีว่ะ
หมานปู้ยพี่น้องนี่ นะครับมันหมานอยู่ครับพี่น้องเห็นน้ำสงกรานต์
งามเลย เอาจับตัวเลยจับตัวจับตัว
ช่วงยุคโควิดโอ้โห
ตัวเลยโอ้โห
สุดยอดเลยครับพี่น้อง มองกันมองแน่มองกันมองแน่
ปลาโช
ครับผม
โอ้โห
โอ้พี่น้องโอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด สวัสดีครับผมวิไชย พาเพลินนะครับเดินกินเที่ยวนะครับกับหนุ่มนัด เปล่าหนุ่มรออยู่กลางน้ำ วันนี้ตังถือโอกาสนะครับ มาหากินกับปลา มาลอยน้ำเล่นน้ำสงกรานต์ที่พี่ละคลองจินดานะครับคลอง2หรือคลอง3เนี่ยนั่นเพราะว่าขึ้นมาข้างบนนะครับเนาะขึ้นทางเหนือข้างบนนะครับ คลองที่3ผมก็บ่ค่อยได้มาโดนแล้วล่ะเพราะว่าคลองนี่บ่คุ้นตาปานใดมีแต่หนุ่มนัดขึ้นมา ในทีมงานนะครับวันนี้มากัน2คนครับผมมีหนุ่มนัดกับวิไชย พาเพลินนี่แหละ มาเล่นน้ำหนีโควิดนะพี่น้องเนาะผู้ใดกลับบ้านกลับซองก็ไปเที่ยวกันสนุกสนุกนะครับคงสิไปเล่นใส่ก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ เล่นแต่ที่ชุมชนน้ำซ่าเจ้าของแหละเพราะว่าไปที่ชุมชนนะครับอันตรายนะครับ ส่วนนี้เขากำลัง ตรวจสอบเข้มนะครับเรื่องโควิดเฮานะครับต้องปฏิบัติตามกฎเพิ่นพี่น้องนะครับวันนี้มาหาปลากับหนุ่มนัด2คนนี่แหละ แล้วนะครับกำลังมา ครับกำลังขึ้นจากน้ำมา นี่ขอให้หาปลามันจวดๆนะครับเดี๋ยววันสงกรานต์นะครับ สายๆแล้วล่ะวันอาทิตย์3 โมง 4 โมงแล้วล่ะมัน โอเคครับผมนะครับให้จวดๆมันๆนะครับกับหนุ่มรอของเราหนุ่มนัด ตั้งแต่มื้ออื่นเพิ่นละเพิ่นสิกลับ บ่แน่ใจนะครับจักสิกลับบ่แต่เพิ่นว่านะครับ โควิดขนาดนี้จักสิกลับบ่กลับไอ้เพิ่นว่านะครับอ่ะบ่เป็นหยังนะครับบ่กลับก็อยู่นำกันนะครับ ผมม่วนอยู่พุ่นล่ะ กำลังขึ้นมา หนุ่มรอของเราหนุ่มนัดนะครับ มือหาปลาระดับเซียนระดับเทพนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายปลาเบิ่งในช่วงเอาขึ้นมาพุ่นละตอนนี้ปลาอยู่ในน้ำลึกนะครับแล้วก็กำลังลงปากที่4นะครับเดี๋ยววันไหนตอนเที่ยงเขาก็จะกลับกันแล้วโอเคครับผมชัวร์ๆครับผม ถือว่าจบทริปรอบแรกนะครับทริปรอบแรก ก็ถือว่ามันหมานนะครับเบิ่งใหม่นุ่มนัดเบิ่งขึ้นโชว์ให้เบิ่งจักหน่อยก็ได้ ประมาณ20กว่าครับผม20กว่านี่แหละ แหมมันมัดปากมันดีๆก่อนนะครับอาจจะไปเบิ่ง ปาก2 บาทนี่ เบิ่งปาก2ผมยกขึ้นมาได้ครับพี่น้อง เบิ่งบ่ เบิ่งบ่ เบิ่งบ่นะครับ พี่น้องเห็นไหมเนี่ยนะไม่ดังบ่นี่นะโอเคครับผมตามไป เราเป็นสองอยู่ทางเหนือคุณบ่ ไปตามไปทางเหนือเขา ครับพี่น้อง เราตามกันไปทางเหนือนะครับ โอเคครับจบที่ ปากแรกนะครับปากแรกเขานะครับ ไปปากที่สองบาทนี่ ตามน้ำนัดไป ต้องลอยในกลางน้ำ โอเคครับผมสวัสดีครับขอให้มันหมานะครับจวดๆครับ ห่วยสองตัวบริไทย โอเคครับผม นี่เอาแล้วสองแล้วนะครับนัดจัดสรรไปแล้วสอง มักดนจนปลาตายนะครับปลาไม่ตาย เขามักดน อันนี้โค้งแล้วบ่นี่ โค้งแล้วโค้งแล้วปะ ตามเข้าไป บรรยากาศนะครับ บรรยากาศตอนเช้าตอนนี้ก็ประมาณเกือบ2 โมงเกือบ3 โมงแล้วคิดว่าสิ3 โมงแล้วมั้ง นะครับ นี่เบิ่งตอนขากลับ ห้องเป็นยังไง ที่มานคือเก่าบ่นะครับขากลับเป็นสี เรื่องกับเบิ้งนะครับถ้าอยากมาเห็ดแบบเครื่องนมนัดนะครับเกินดังดังม่องดังอวนเลิกนั่นบ่ กำลังงามอยู่เลยนะปลากำลังสวยนะครับ เสียดายนะครับนี่บ่คันมักโดนกับพันตายจ่อย ปลาก็ได้ ก็ได้ย่างเสียย่างเลยพี่น้อง ตัวแข็งนะครับ ก็แดมไว้ผัดบ่นั่นมันตื่นปลาดินออก กันมักโดนก็ ดีอยู่ แต่เขาได้ปลาตายนั่นตัวนี้ก็สวยพี่น้องแต่ว่าบ่ตาย ห่วยว่ามันสิเข้า18 19แล้วบ่19 20นะ สิคือกันกับไอ้ อันปากกอกแหลกเลยเนี่ยอันนี้ดังสองเลยครับเนี่ยมองสองนะครับ กำลังงามครับปากกำลังสวย โอเคครับจวดๆมันคือเก่า จะได้แต่แนวนั่งเพิ่นนั่นแหละล่มก็บ่มีก็นั่งได้เสยพี่น้องเงือดอยู่โอเคระดับเซียน เป็นยังได้ก็นั่งได้แต่ไม่ใช่ว่าเพื่อนบ่มั่นใจแล้วก็ติ๊ก6 อันหมดแล้วนั่งอยู่ดิ ว่าบ่เซียนคือเพื่อนพี่น้อง มันจวดๆคือเก่า บรรยากาศบ้านสวนนี่เป็นตาอยู่ตัวพี่น้อง บ่ฮ้อนบ่หยังนำเขาแล้วอยู่พี่แล้วเย็น ถึงเวลา กินข้าวกินน้ำสำบายลมพัดวีวีเก็บผักเก็บหญ้ากินน้ำสวน เพิ่นได้อีกตัวหนึ่งแล้วครับพี่น้องตัวนี้บ่ตายไป ถือว่ามักได้พี่น้อง มันก็เป็นบางตัวนะครับที่ ตัวแข็งเสียเพราะว่าเขามักไปโดนแน่ นะครับคืออย่างผมเอานะครับผม มักไปโดนแล้วก็ดีนะครับถ้ามีโอกาส มักไปโดน มันก็ถือว่าถือดีกว่า เขาที่ ฝ่าลงฝ่าหานะครับฝ่าลงฝ่าหาเนี่ยมัน ปลามันติดตกใจมันติดดินไปอยู่นะครับนี่ตัวนี้งามเลยพี่น้อง กำลังงามปลากำลังสวยนะครับปลาหาปลาหกนี่แหละ ปลาหกปลาเจ็ดปลาแปดพอดี ตัวนั้นสวยเลยตัวนั้น สวยสวยสวยนะครับ นี่ เข้าหมดสู่การหากินหาปลาหนุ่มหนัดใช้ภาพเพลิน ในทีมงานครับพากันกระจัดกระจายเมื่อบ้านเมื่อซองกันเบิดพี่น้องช่วงสงกรานต์ไปก็อยากไม่เยี่ยมบ้านเจ้าของเนาะ ไม่ใช่พาเพลินบ่ได้เมื่อน้ำเขานะครับเอามาเมื่อละย่านโควิด นะครับ สมเพิ่นเมื่อไก่เพิ่นมวนนะครับคือเก่า นี่ก็ถือเก่านะครับถือคือเก่าพี่น้อง ปลานิ่มหน่อย แต่เพิ่นมาเพิ่นสิมาเป็นฝูงตัวพี่น้องปลานิ่มนี่เพิ่นสิเขาเป็นกลุ่มเด้ เขาเป็นกลุ่มตัว หน่อยครับไปยังปลาคือเก่านะครับ โอ้เบิ่งธรรมชาติบรรยากาศนกบินตามน้ำนกเป็ดนกหยังมีเบิดธรรมชาติ แต่นกหนูปูปีจะไปตองของเพิ่นนะครับเด้อเพิ่นเป็นเขตอนุรักษ์ตัวโอ้ตัวนี้งามเลยพี่น้อง ได้หอดปลาใหม่ครับปลานั่น ปลากลางครับปลานั่นนะครับโอเคครับผม ปลากลางปลาใหม่ก็ได้ครับ เมื่อกี้ขึ้นไปทั้งปลา ไปเหยียบทั้งปลา นะครับ มดลิ้นไฟ กัด ปลา มันนี่จักหน่อยนี่สิลงน้ำนุ่มนัดดินี่ นะครับผมลงครับ ลงยามปลาครับนุ่มนัดก่อนนะครับ ปากสามครับพี่น้อง ปากสามไปเข้าลงไปก่อนแล้ว รอบสามนะครับ ลงน้ำออกต้องน้ำเขาก็ได้ อึ๊บ ปล่อยลงพี่น้อง ผมกับพี่ชายพาเพื่อนเก้าพี่น้องกับน้ำเขาเนี่ย <laughs> ใส่เสือลงน้ำด้วยพี่น้องเอ้าลุยน้ำกัน ครับนุ่มนัดคือเก่าพี่น้องเจ็ดจวดคือเก่า ไปบรรยากาศ ตอน ใกล้จะเกือบเที่ยงแล้ว4 โมงแล้วนี่พี่น้อง เห็นปะ ลุยต่อนะครับปากที่สาม โอ้ธรรมชาติเสียงนกแต่แต่แวดในห้องนี่เปแวดเปแวดเปแวดอยู่เลยพี่น้อง โอ้โหเจอของดีระบาดพี่น้องเอ้ย ปลากลางบักไงเลย <laughs> มันมาไหนอะ เปียไปจุดจวดนั่นนะ ปลากลาง ถ่ายมุมสองเลยว่าหันถ่ายเต็มภาพเดียวนะถ่ายเจ้าของน้ำเนี้ยแต่หนุ่มนัดว่า เขาเจ้าเห็นน้ำเนี้ยตายที่คำเบาอะไรสันว่า เอาเลยเอาภาพทั้งเสียงให้พี่น้องเบิ่งภาพ อ่ะโอเค บรรยากาศ ไก่เที่ยง ปานที่จวดบ่ปากที่3นะครับเมื่อกี้ลงปาก1ปาก2มาแล้วปาก3แต่ที่4เขาไปใส่มักไว้อีกรอบหนึ่งนะครับ นุ่มนัดกับว่าพี่น้องสิมาอีกสิมาบ่นะครับกำลังลุ้นอยู่ สิมาหาปลากันนี่แหละที่ทีมงานนะครับผม ซื้อมาได้ครับนุ่มนัด ผู้ใดสิมา โอ้พี่ชายโอ้ เราบ่ได้มาใช่ป่ะ อ๋อบ้านผู้ใดพี่ชายเพิ่นแต่ว่านุ่มนัดบอกเส้นทางอยู่ว่าสิมาถือบ่ว่าซั่นเพิ่นว่า อ่ะกันมาถือกันว่ากันไปมามวนน้ำกันพี่น้องมาเล่นน้ำสงกรานต์อยู่พี่ละ หนีโควิดมาเล่นอยู่น้ำไปละเฮาบาทนี่ พี่น้องเนาะอ่ะโอเคครับ ไป กัน จวดสิบานบ่เบิ่งพี่น้องเลย บรรยากาศ ลงน้ำอาจจะสวยเล็กน้อยแหละครับพี่น้อง แค่นี้อยู่พากันปั่นทุนปุละค่ำสองค่ำเกือบมันบ่อนนะหมูเศร้าผมโอ้โหตัวนี้ไหม สวยเลยพี่น้อง สวยเลยสวยเลยตัวนี้ เดี๋ยวผมปรับภาพไปเบิ้งเอาเห็นหน้าผมสับนี่พอเลยเนาะ จะปรับภาพเบิ้งทางผมก่อน ปรับภาพไปทาง ให้หนุ่มเขาอีกก่อนนะครับเมื่อกี้นี่เจอไปแล้วตัวหนึ่งแล้ว จวดแล้วนะครับมันจวดนะครับ ใช้ภาพเพื่อนขี่กระติกลงน้ำน้ำนูนัดอีกแล้ว ค่อยๆไปพี่น้อง น้ำถือว่าเลิกเติบอยู่ครับแต่นี้ก็ได้นะครับ เลิกเติบอยู่ เบิ้ง
บ่เติบแล้วท่วมหัว
ท่วมหัวเพื่อนกันนู้นนะสงสัยเขาเจ้าหลอกคล้องครับหลอกคล้องไหมนะครับ หลอกคล้องหลอกอย่างไหม ครับตึกตึกตึกตักตักกันมาได้พี่น้องเด้อ พออยู่กลางน้ำนี่ มันจะจวด มาเบิ่งอยู่เบื้องหลังเขาดีกว่านะครับลงใต้ทำแม่น้ำอยู่เบื้องหลังเขาดีกว่า นะครับบรรยากาศบรรยากาศ ขอให้จวดให้มันพี่น้อง โอ้ยสอนตั้งแต่กระติกอันฮัดโอลานอนี่ได้เลยนี่ ใส่กระติก6 ใบไว้ที่พี่น้องผมนะโอ้โหตัวนั้นไหม ดินพักๆแล้วโอเคครับปลากำลังงาม ครับ ปลากำลังสวยกำลังงามเนาะดินพักๆเลย นี่ปากที่3แล้วพี่น้องจวดละ2แล้วจวด2แล้ว เห็นป่ะพี่น้อง2จวด2จวด2จวด2นะครับขอให้โชคให้มันครับ ตามไปนะครับตามไปเรื่อยๆนี่เห็นป่ะ บรรยากาศก็เริ่มสายขึ้นมาเรื่อยๆแล้วครับพี่น้องเริ่มสวยแล้ว ถ้าสายก็คือสวย สวยภาคอีสานนี่สวยภาษาอีสานสวยมันสวยอะไรดิเนี่ยนะฮะ แต่ถ้าสายก็เป็นภาษากลางคือสายแล้วประมาณ3 โมง 4 โมงก็ว่าไป นะครับ ปากที่3จะจวดจะหมานไหมก็ว่ากันไปนะครับ ถ้าสายมาหาปลาอาจสิเริ่มห่างออกจากพี่น้องมันคือน้ำตอนเช้าๆนี่ เมื่อเช้านี่ไปถาม พี่น้องเพิ่นมาหาปลาก่อนเพิ่นมาซุ่มกะเลียงพม่าเพิ่นมาใส่ ไปหลายอยู่นี่ล่ะ เขาเจ้าใส่บ้องข้างๆริมนะ ผมหูจักแล้วบ้านนี้ผมสิมาอยู่ดอก เดี๋ยวสิขี่มอไซค์มา หาปลาจังมืออยู่ ใส่ม่องหน่อยหาม่องหน่อยมาใส่ หาม่องเก่า ครับเพิ่นมาหากินแต่เช้าๆมาแต่ตี 4 ตี 5ลองเบิ่ง แต่หนุ่มนัดบ่กล้ามาดอกตี 4 ตี 5โอ้ไปยังแต่เช้าโพด แต่ไม่ใช่ว่าเพิ่นเคยมากลางคืนตัว มักตัวหาปลานี่หากลางคืนลงใส่ม่องใส่ด่างไป นะครับ บักหอยก็สิมีแหละผมบ่ได้งมเบิ่งพี่น้องเอ้ย บักหอยขมหอยหยังนี่น่าจะได้การอยู่ เป็นเงียบๆไปปากสามนี่นะครับ ปากสามนี่เป็นเงียบๆจักหน่อยพี่น้องอ่ะบ่เป็นหยัง ถือว่ามันคือเก่า มันจวดๆคือเก่า สีนี่แม่เว้ย รู้สึกว่าเธอจะ สวยขึ้นมาแล้ว นั่นเห็นป่ะพี่น้องเห็นป่ะ เห็นป่ะเห็นป่ะ อ่ะกำลังงาม ปลาแปดปลาเจ็ดปลาแปดพี่น้อง อยู่เบื้องหลัง ใช่ป่ะเพิ่นลงทุนใส่เสื้อ YouTube ลงกลางน้ำเลยพี่น้อง เปียกกับน้ำนะทางเขาอาบ เฮ็ดเพื่อพี่น้องได้เบิ่งนำกันนะครับเนาะ วิถีชีวิตการหาอยู่หากินของหนุ่มนัด นะครับไอ้หนุ่มหาปลามือฉมังนี่เป็นจังไดติดตามเพิ่นไปนะครับ ว่าเพิ่นใส่ด่างเคลื่อนจังก่อนล่ะด่างล้อมนี่ ซื้อคือกันกับเพิ่นนี่ล่ะ ด่างล้อมด่างมักนี่เพิ่นใส่จังไดเขาเจ้าเฮ็ดจังไดนอด่างแบบนี้คือจังไดแต่ปลา เป็นตะเบิงเป็นตะงามแท้บาดข่อยไปใส่บ่คือบ่ได้คือจังเพิ่นนะนี่เฮาเบิ่งวิธีเอาถ้าให้เห็นครับผมบ่แพงวิชาครับผมมีหยังสิบอกให้พี่น้องแต่ว่ามาเฮ็ดเอาเบิ่งแล้วไปเฮ็ดเอาโลดว่าซั่นแต่ บ่ได้แพง การ หาอยู่หากินนะครับสำหรับคนผู้นี้นะครับผม หนุ่มนัดนะครับ หนุ่มทาง ศรีสะเกษบุรีรัมย์ครับพุ่นละ นะครับเพิ่นว่าพี่ชายเพิ่นสิมาจักหน่อยเพิ่นสิมาบ่มาสิเห็น บ่นี่นะครับเห็นรถบ่ รถจอดอยู่สะพาน แต่ว่าห่างพี่น้องห่างอยู่แต่ว่าตัวใหญ่นะครับ พอใส่พอโอเคอยู่นะครับตัวใหญ่จักหน่อยมันห่างอยู่นั่นมาสองมาสามเลยโอ้ยอยากไปถ่ายทางหน้าแน่นี่วะ ผมไปบ่ทันเขาเดี๋ยวเพิ่นจับปีก่อนกระติกก็บ่ลอยน้ำให้วะนี่ นี่มาสองมาสามเลยพี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง ต้องเขาต้องอยู่ทางหลังเพิ่นเด้อกันไปทางหน้ามันสิไป ตึกด่างเพิ่น หนึ่ง ตัวสองกำลังเอาขึ้นบ่เห็นบ่เนี่ยตัวสอง เห็นขาวๆแมบๆบ่อยู่ในน้ำ เห็นบ่เห็นบ่โอ้โหงามเลยพี่น้อง ปลาใสสวยๆนะครับ ใส่กำลังงามกำลังสวย บรรยากาศโอ้ ติดจนเป็นนั่น หลอกออกไปแล้วนี่เห็นบ่เห็นเลย นี่เห็นเลย ภาพนี่บรรยากาศนี่ปลากำลังใสสวย ใสสวยงามที่สุดนะครับปลากำลังงามนี่ครับ ตายแล้วผมไป ลุยไปหาด่างเขาแหละเดี๋ยวถอยก่อน360 องศาอยู่กลางน้ำคือเก่าพี่น้องจวดเป็นบื้อๆบ้าๆพี่น้องก็จะว่าผมได้เพราะอยู่กลางน้ำนี่ขี่กระติกเลยครับพี่น้อง นั่งกระติกลอยอ่องหลองอ่องลองนี่ครับพี่น้อง เห็นไหมครับพี่น้อง360 องศา ครับ เดี๋ยวที่ว่าตัวกัน เอาใส่งาม จวดนะครับ ล่องลอยกลางบนทะเลสังคม พูดนุ่มนาเกาละพี่น้องแต่ผมค่าไทยเจ้าของ ตามไปเรื่อยพี่น้อง แต่ว่าห่างๆแต่ว่าตัวใหญ่พี่น้องห่างๆแต่ตัวใหญ่ นะครับเนาะ เพิ่นกำลังเอาปลาก่อน ห่างอยู่ห่างตัวใหญ่นะครับ โอเคครับขี่กระติกได้เนี่ยพี่น้องเบิ่งเพิ่นใช่ว่าเพิ่นขี่กระติก มือ <laughs> สุดยอด เจอกันครับโอเคครับผม เมื่อหนึ่งมันจับกล้องขี่ลอยน้ำอยู่ อ่ะโอเคครับผมดูเบิ่งนุ่มนัดต่อบัดนี้ โอเคครับสวัสดีครับ เล่นน้ำสงกรานต์หนีโควิดมาเล่นน้ำโอเคครับ ไปตามนุ่มนัดไปพูดเห็นบ่ จวดคือเก่าพี่น้อง จวดคือเก่า ปวดโอละนอแล้ว ยางหัดโอละนอผมแล้วเดี๋ยวขึ้นฟังกัน เห็นบ่ ปลากำลังใส่งามพี่น้อง ใส่สวยๆนะครับกำลังงามเลยเนาะ อาจจะไปลัดหนาเพื่อนกับอะไรเด้ อาจจะไปเครื่องเขา เอาต้องไปต่างหากของเขา อ้อมอยู่ใกล้กันดีละ เห็นบ่ กำลังสวยพี่น้อง โอเค ห่างแต่ว่าตัวใหญ่พี่น้อง พองามอยู่ปลาพองาม ถือเรื่อยๆห่างๆแต่ว่าก็ รอบนี้อาจจะมา17 18ได้อยู่ ครับ เห็นบ่งามบ่พี่น้องเห็นบ่ ตัวกำลังใส่งามๆเลยเห็นบ่ นี่โอ้ยสวยเลยตัวนี้ พูดอ่ะพี่น้องเบิ่งสวยๆเบิ่งสวยๆนะครับ ผมอยากนั่งกันยางเป็นคือเขาอยู่ที่มาเจ็บโอละนอ เอาสักหนึ่งก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวผมขึ้นฟังแป๊บหนึ่งก่อนยางหัดโอละนอผมเอาก็ลงไปเรื่อยๆนะครับเนาะตามนุ่มนัดไปนะครับ เจ้าทางพี่เขาเจ้ากับม้วนนะครับม้วนสงกรานต์คือกันนะครับ ม้วนสงกรานต์คือกันนะครับ บรรยากาศ คลองจินดานะครับ คลองสามแหละพี่น้อง มันคลองสามอ่ะน้องนอนหาหมองลงแล้ว เดี๋ยวผมไปมันจุดจวดใกล้เที่ยงแล้วครับเริ่มมันอยู่นะครับผมว่า พอได้กินนะครับเนาะ น้องนัดกำลังขึ้นมา กำลังก่อไฟพี่น้องกำลังก่อไฟเลยสิย่างปลากินแซ่บๆนะครับฟังครับ น่าจะมันแต่ว่าผมไปลงน้ำแกนะครับ จวดๆอยู่ครับพี่น้อง นะครับ พี่ไส้ปฏิมาอีกจะข้าวนะครับรอบแบบหนึ่งกำลังสื่อทานมาอยู่ กินอย่างปลากระแซ่บเลยครับกลับกันนะครับ รอบแบบหนึ่งนะครับ จวดเลย นะครับหมานปู้พี่น้องนี่ นะครับมันหมานอยู่ครับพี่น้องเห็นน้ำสงกรานต์ช่วงยุคโควิดโอ้โหสุดยอดเลยครับพี่น้อง มองกันแน่มองกันแน่ โอ้สุดยอดครับพี่ ครับผมจวดครับนี่สุดยอดครับผมบรรยากาศตอนเที่ยงๆนะครับหาปลากินข้าวปลา หนีโควิดมาเล่นน้ำพี่น้อง โอเคครับแม่นบ่ นะครับ ได้ปะ ได้ปะ